แต่ถ้าเป็นสินเหล็ก ถ้าเป็นสินเหล็กตัวนี้คือ
อันนี้คือข้าวกล้อง
ข้าวธรรมดาค่ะสินเหล็กนี่คือเอ่อเบาหวานกับคอเลสเตอรอล แต่ถ้าคุณซื้อสองอย่างเอามาผสมรวมกันหุงจะได้ประโยชน์เยอะมาก
ช่วยลด
อ๋อ
ร้อยยี่สิบ
อันนี้ข้าวก็คือหุงง่ายๆอันนี้ข้าว
เอาไหมคะ
กินแล้วไอเนี้ยไอเนี้ยอร่อย
น้องกินแล้วเหรอ
ตัวนี้อร่อยอ่ะ
เคยกินแล้วเหรออร่อยเหรอ
อ่าใช่ค่ะเพราะอันนี้
แล้วอันนี้เคยกินยัง
ไปกินตอนคุณค้างแต่นี้ยังอันนี้ยัง
อันนี้อันนี้สินเหล็กค่ะ
อ๋อแต่มันก็เหมือนกันมันจะเหมือนกันแหละ
เหมือนกันค่ะ
เนื้อข้าวจะเหมือนกัน
แต่ผลประโยชน์เป็นคนละอย่าง
อ๋อ
ผลประโยชน์คนละอย่างค่ะแล้วนี่จมูกข้าว
เอานี่ละกัน
อันนี้ใช่ไหม
หุงยากอันนี้เนี่ยอันนี้มันสูญญากาศอยู่ใช่ไหม แล้วตอนนี้ตอนตอนเราตอนเราแกะเนี่ยคือมันก็เป็นเม็ดข้าวธรรมดาเลยใช่ไหมพี่
เป็นข้าวธรรมดาเพราะนี่เราสุญญากาศไว้เอาสองอันใช่ไหมคะน้องนนท์ขาย
อ๋อโอเค เอาข้าวไปหุง
อ้าวคนสวย
ครับ
อันนี้สองถุงสองร้อยสี่สิบ
อันนี้อร่อยเหรอ
ได้ครับดีดีอันนี้ดี
ได้ค่ะดี
อืมตอนนี้ก็
เอาสองถุงใช่ไหมคะ
อ่าสองถุง
อันนี้อันนี้ไม่เคยกินแต่มันดีมันมันเป็นเหมือนกับ
ไม่สินเหล็กเคยกินแล้วค่ะมันมันมันลดเบาหวานกับคอเลสเตอรอล
ใช่
อ่าสองถุงสองถุง
น้ำตาลน้ำตาลในเลือด
น้ำตาลในเลือดเลย
เอาพ่อค้าใส่ถุงให้หน่อย
ได้ครับ
อ่าอ่าสองร้อยสี่สิบค่ะ
อ่าจ่ายเลยใช่ไหม
จ่ายเลยค่ะน้องนนท์จะได้เป็นคนรับ
อ๋อนึกว่าต้องไปจ่ายตรงนู้น
ครบนี่ครบยี่สิบชิ้นแล้วยังครบแล้วนี่
ยังน้องนนท์เสื้อ
นี่สิบสิบกว่าแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ
ถึงแล้ว ครับโอ้ได้ไหมได้ไหม
ค่ะถุงได้ค่ะได้
ตังทอนด้วย